สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักของอาจารย์นันทุกทุกท่านครับผมวันนี้มาแบ่งปันเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆการดูพระผงสุพรรณหน้าแก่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 พระผงสุพรรณหน้าแก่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 ครับ อี พี หนึ่งเรามาดูด้านหน้าครับด้านหน้าจุดสำคัญไม่เยินเยอะนะครับจัดเลยครับ หนึ่งผิวของพระท่านจะเป็นไงครับ เป็นลักษณะของไม่เรียบตึงนะครับถ้าเรียบตึงวางถ้าเรียบตึงวางนะครับต้องไม่เรียบตึงนะครับเห็นไหมครับ ต้องไม่เรียบตึงต้องเป็นลักษณะตะปุ่มตะป่ำหรือเป็นลักษณะของพื้นขรุขระนะครับพื้นขรุขระพื้นขรุขระพื้นขรุขระทั้งสิ้นเลยครับพี่น้องครับ นี่ฮะอันที่สองครับลักษณะของมวลสารจะต้องละเอียดเนียนแน่นละเอียดเนียนแน่นเหมือนกับไม้เลยเหมือนกับไม้เลยนะครับเหมือนกับไม้เลยนะครับส่องไป องค์นี้ งดงามนะครับตามท้องเรื่องเลยพี่น้องครับละเอียดเนียนแน่นเหมือนกับไม้ อันที่สามครับพุทธศิลป์เรามาดูกันครับพุทธศิลป์ใบหน้าเกศเป็นเอกลักษณ์นะครับเกศเป็นลักษณะเป็นกรวยแบบนี้เป็นเอกลักษณ์นี่ครับ หูก็เป็นเอกลักษณ์ครับเป็นลักษณะฝั่งนี้คล้ายๆไม้เท้าชึกชึกแล้วก็แยกขึ้นไปนะครับหูฝั่งนี้นะครับเป็นก้อนๆตุ๊ดๆๆๆนะครับเป็นก้อนๆนะครับตุ๊ดๆๆดวงตาเป็นฤาษีตาไฟนะครับนี่ครับ อ่าจมูกกับคิ้วเชื่อมกันครับเป็นลักษณะแบบนี้แก้มขวาชัดแก้มซ้ายไม่ชัดนะครับซ้ายคือฝั่งนี้องค์พระนะ นะครับลักษณะของหน้าอกเป็นหน้าวัวหน้าอกเป็นลักษณะหน้าวัวครับ แขนซ้ายขวา นั่งแบบปางมารวิชัยแขนขวาวางพาดฟืดลงมาครับ มือเหมือนใส่นวมเลยนะพี่น้องมือเหมือนใส่นวมเลยเห็นไหม นิ้วโป้งเหมือนโดนทับนะครับ อ่ามือซ้ายแขนซ้ายทิ้งกลางลงมาท่อนที่สองนี้จะติดบางเบากว่าเพื่อน ฝ่ามือยาวมีติ่งเล็กๆห้อยติ่งลงมาตรงนี้นะครับท้องเนี่ยเป็นลักษณะท้องแบบนี้ท้องแฟบนะท้องแฟบอ่า รูดลงมาแบบนี้นะฮะเป็นลักษณะรูปทรงที่ชะลูดลงมาแบบนี้นะครับ การวางขาเป็นไงครับขาขวาทับขาซ้ายฝ่าเท้าขวาชัดเจน เท้าซ้ายพริ้วแอนดุ้งขึ้นเล็กน้อยนะครับแอนดุ้งเล็กน้อยร่องนี้เป็นเอกลักษณ์มีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นเอกลักษณ์ เรามาลงกล้องกันดูความอลังการฟับนี่ครับเนื้อ ละเอียดเนียนแน่น เหมือนกับไม้เลยจริงๆเป็นเนื้อดินเผานะพี่น้องครับ ผิวจะต้องเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นเม็ดผด เป็นผิวมะกรูดหรือผิวส้มนะครับถ้าเรียบตึงวาง พุทธศิลป์ใบหน้าเป็นเอกลักษณ์เราต้องจดจำนะครับจดจำจดจำจดจำใบหน้านะครับใบหู อ่าหน้าอกโอ้โหสวยหน้าอกนะครับเป็นลักษณะ หน้าวัว แขนขวาทิ้งดิ่งลงมานะครับวางพาดเข่ามือน่ะหนาใหญ่เหมือนใส่นวมเลยครับ อ่าแขนซ้ายกางออกเล็กน้อยนะครับท่อนที่สองติดบางเบา ใต้รักแร้ซ้ายมีเนื้อเกินก้อนเนื้อเกินนะครับ มือขวาอ่าไอ้มือซ้ายฝ่ามือยาวใหญ่ตรงปลายมีติ่งนะฮะห้อยลงมา การวางขา นะฮะฝ่าเท้าชัดเลยฝ่าเท้าขวา ฝ่าเท้าซ้ายพลิ้วสวยนะพี่น้องครับ นี่ครับร่องต่างๆเป็นเอกลักษณ์นะครับเราต้องจดจำ นี่คือพุทธศิลป์ ด้านหน้า อี พี หนึ่งครับผม